ครับสวัสดีครับผม เอฟ ซี แฟนช่องนะฮะอ่ะ ผลรางวัลก็ออกไปแล้วนะครับผม นะเห็นกันจะจะอ่ะเรามาตามกันต่อแล้วครับผม ตามกันต่อว่ามีสูตรไหนที่มันเข้าปังปัง มีสูตรหนึ่งนะฮะ มีสูตรหนึ่งที่เข้าปังปังเลย เอฟ ซี ส่งมาให้นะครับผม สูตรนี้ เป็นเลขสอดแนมนะทำเล่นๆเดี๋ยวมันเข้านะฮะเลขสอดแนมนะฮะ เลขสอดแนมง่ายๆนะ ง่ายๆง่ายๆสี่ศูนย์ห้า ตามรับชมเลย นะครับผม งวดผ่านมานี่แหละงวดนี้แหละหนึ่งสคหกห้า อ่าเดี๋ยวจะทำงวด วันที่สิบหกสคให้ดูนะฮะ อ่าก็คือ การบวกลบด้วยหนึ่งนั่นเองนะเพิ่ม ลบด้วยหนึ่งหนึ่งหนึ่งนะฮะ อ่าถ้าลบด้วยหนึ่งหนึ่งหนึ่ง มันจะได้ที่ตัวไหนนะได้สี่ หนึ่งลบศูนย์เหลือเก้า หนึ่งลบสาม หนึ่งหนึ่งลบสี่เหลือสาม ถ้าหนึ่งบวกสี่เนี่ยได้ห้าไปเลยนะฮะ อ่าแล้วก็ฝั่งลบเรามาดูฝั่งลบทางนี้นะ เดี๋ยวสองสีเขียนดีกว่าจะได้แยกกัน อ่าลงคลิปให้ชมอยู่นะครับคลิปนี้ สี่ศูนย์หนึ่งอ้าวห้าเขียนผิด แก้ยังไงดี เอาตรงนี้แหละทำเป็นห้าใหญ่ๆเออสี่ศูนย์ห้าบวกบวกนะฮะ บวกด้วยหนึ่งหนึ่งหนึ่ง ผลลัพธ์เป็นหก หนึ่งบวกศูนย์ได้หนึ่ง หนึ่งบวกสี่ได้ห้า ทางนี้ห้าหนึ่งหก เราจับมาแมทกันนะฮะ จับห้าหนึ่งหกนี่มาตั้งนะฮะ ห้าหนึ่งหก แล้วก็จับสามเก้าสี่เนี่ยมาวางลงตรงนี้ แล้วก็จับเลขที่ได้มาเนี่ยมาแมทใส่กันนะฮะ นี่นะห้าหนึ่งหกมาฝั่งนี้เห็นไหม อ่าสามเก้าสี่ก็เอามาฝั่งนี้นี่นี่นี่ จับแมทกันเข้าตรงๆแล้วครับผม นี่เลขวิ่งเราที่เก้ามันมาชนเลขวิ่งพอดีนะฮะ ไม่ต้องไปจับอย่างอื่นนะเราวิ่งเก้าอยู่แล้วงวดที่แล้ว วิ่งแปดกับเก้ามันเข้าเก้าใช่ไหม เข้าเก้าเราจับกันก็มี เก้าหกกับเก้าสี่แล้วครับผม เก้าหกเก้าสี่ แถมมันพ่วงหนึ่งสี่หนึ่งหกมาด้วยนะฮะ พ่วงมาที่หนึ่งสี่หนึ่งหกมาด้วย นะครับผมจับอย่างนี้ เก้าสามเก้าห้า เก้ามานี้เก้ามานี้ ฮะ อ่าสมมติว่าจับหลักร้อยก็ จับหลักร้อยก็สามตัวก็จับใส่กันเลยนะ สามเก้าสี่ สามเก้าหก ห้าเก้าหก ห้าเก้าสี่นะ ผลปรากฏว่าเข้านะครับผม มันเข้านะเลขเขียนสูตรทำนองนี้นะ เอฟ ซี ส่งมา ห้าเก้าสี่นะเข้าตรงๆ เข้าที่เก้าสี่ แถมพ่วงเลขล่างหนึ่งสี่ได้ด้วยนะฮะ อืมผลออก ผลก็ได้ที่ห้าหนึ่งสี่นะฮะ เออห้าเก้าสี่ ห้าเลขล่างกันหนึ่งสี่ ตรงๆเลยนะครับผม นะผลออกมันตรงๆอะไรจะมาตามต่อแล้วครับงวดนี้ งวดสิบหกสิงหานะมาตามกันต่อว่าจะปังให้ไหมนะฮะ จะขอกระดาษสักแผ่น สักครู่นะครับตามกันต่อนะครับ เลขสอดแนม งวดสิบหกสคหกห้านะฮะ ตามกันต่อนะครับผม อ่าห้าเก้าสี่งวดที่มันออกห้าเก้าสี่นะเดี๋ยวสีแดงเขียน อ่ะเรามาตามเลขวิ่งกันก่อนนะฮะ เลขวิ่งถ้าเดินด้วยบวกสามบวกตัวสุดท้ายเนี่ยก็ได้เจ็ดกับแปดนะฮะ เจ็ดกับแปดจะมาหนึ่งตัวนะครับผม เราก็มาตั้งตัวนี้ไว้ ตั้งห้าเก้าสี่ไว้ ห้าเก้าสี่ อ่าเราลบด้วยหนึ่งนะฮะ ทำเหมือนเดิมนั่นแหละหนึ่งหนึ่งหนึ่ง ได้สี่แปดสาม อ้าวมาแล้วนะครับ มาแล้วมาแล้ว สี่แปดสาม อ่าฝั่งลบฝั่งลบ ห้าเก้าสี่ฝั่งลบฝั่งบวกฝั่งบวก ได้หก เก้าบวกหนึ่งเป็นศูนย์เป็นสิบพอดี เป็นห้า อ่ะเราก็จับตัวเลขทั้งสองมาใส่ในกรอบแล้วครับผม เอาฝั่งบวกนี่ใส่ไปก่อนหกศูนย์ห้า นี่นะนี่นะ นี่นะ หกศูนย์ห้าเราจะให้มันแมทกัน แล้วก็สี่แปดสาม สี่แปดสามตัวนี้นะ เดี๋ยวจะแยกสีให้หน่อย นะครับนี่นี่นะสี่แปดสาม นี่หกศูนย์ห้าทางนี้ ปรากฏว่ามาชนเลขวิ่งพอดีแล้วครับผม มีแปดนี่มาชนเลขวิ่งนะนี่เลขวิ่งแปด เลขวิ่งแปด เดี๋ยวเรามาร์กไว้ก่อนนะฮะ ชนแปดพอดี แปดจะมาได้ไหมนะฮะ ฝั่งนี้ไม่มีนะเจ็ดไม่มี อ่าเราก็มาจับกันเลยนะครับผม มาจับกันเลยจับกันเลย อ่ะ จับคู่ก็จากที่เราเอามาตั้งไว้นี่แหละครับผม หกศูนย์ห้ากับสี่แปดสาม เราก็จะได้ตรงๆคือแปดสามเนี่ยนะ แปดสามแล้วก็แปดห้า แปดหกแปดสี่ อ่าศูนย์สี่ศูนย์สามศูนย์ห้า ศูนย์สี่ศูนย์สามศูนย์ห้า ศูนย์หกอ่าเราก็จะได้ออกมาแปดชุดนะฮะ อ่าเลขที่เราวิ่งเนี่ยมันเข้าบนนะแปดนี่ถ้าแปดมาเนี่ยเท่ากับ ชุดนี้ชอบเป็นบนนะ ถ้าศูนย์มาชอบเป็น มันเข้าล่างมันเคยเข้าล่างนะฮะ แต่ศูนย์เคยเข้าล่างนะฮะ ก็จะได้ตัวเลขประมาณเท่านี้นะฮะผม ถ้าแปดมาตรงๆจะได้ตัวไหนบ้างครับ จับสามตัวเอาไว้ซื้อลอตเตอรี่กันแล้วกันเอาตรงๆไปเลยนะครับ สี่แปดสามนี่ตรงๆหกแปดสาม ห้าแปดสาม แล้วก็ศูนย์แปดสาม อ่ะถ้าไปห้าก็หกแปดห้า สี่แปดห้า สามแปดห้า ศูนย์แปดห้า อ่ะสรุปแล้วมีเลขแค่สองตัวนะ แปดสามกับแปดห้า นะครับผม สวยงามนะครับเพราะว่ามันเป็นเลขคี่ ทั้งคู่เลยนะฮะ อ่ะเอาไว้หยิบลอตเตอรี่กันนะครับผม แปดสามกับแปดห้าชุดสามตัวก็มีให้ไปแปดชุดนะฮะ ใครชอบตัวไหนก็เลือกเอาตามใจชอบนะฮะ ปู่เยี่ยมชอบที่ นี่แหละศูนย์แปดห้าหกแปดห้า ห้าแปดสามสี่แปดสามเนี่ยชอบทำนองนี้ อ่ะสูตรนี้มันเข้าดีนะ นี่เทียบกับงวดก่อนนะ สามเก้าสี่ห้าเก้าสี่เนี่ยเข้าตรงๆนะ สามเก้าสี่สามเก้าหกห้าเก้าหกห้าเก้าสี่ ผลมันออกตรงๆนะครับผม เลข สามตัวก็จับแค่หกชุดนะฮะแต่อันนี้จับสักแปดชุดนะครับผม อ่ะหมดเวลาพอดีไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โชคดีกันนะครับผมไปหยิบลอตเตอรี่งวดวันที่สิบหกสิงหาสองห้าหกห้ากันลองดู นะครับบางทีอาจจะปังๆก็ได้ในสูตรง่ายๆ